สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลฟ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะโอ้ยนะคะบ้านอยู่ไกลลงสีเสียงดังเป็นธรรมดานะคะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ติ๊ก เสียงดังมากเลยทีเดียวนะคะจัดจ้านมากๆเลยโดยเฉพาะสีชุดของพวกเราสองคนนะคะ
เบาๆค่ะจังใด
เป็นยังไงคะ นานาสองคนนี้นะคะกับ เพียวไลฟ์ สวยรวยเสน่ห์ค่ะ
นะคะอยู่กับน้องติ๊กค่ะสาวบ้านนาค่ะ
ค่ะน้องนัทค่ะสาวบ้านเมืองค่ะ
เนาะมาเจอเขาสองคนยังซีซาลาดีๆนะคะก็ยังมีอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสาวบ้านนานะคะอยู่ต่างจังหวัดเขาก็สวยได้เด้ถ้าเขารู้จักการดูแลเจ้าของ
ถูกต้องค่ะ
นะคะบำรุงเข้าไปค่ะความสวยเป็นหนทางที่จะเฮ็ดให้เขามีงานดีๆเฮ็ด
ใช่และสำหรับนัทนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นสาวบ้านเมืองนะคะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ของที่แบบราคาแพงโอเวอร์จนเกินไปหรือ counter brand จนเกินไปไม่มีทางค่ะเราต้องเลือกซื้อเลือกใช้นะคะ
นะ โอ้โห แม่แล้วค่ะบางคนค่ะอยากจะได้นะคะสินค้าระดับนะคะแบรนด์เคาน์เตอร์แต่ว่าอยากจะได้ในราคาที่มันสามารถจับต้องได้หาได้บอมือนี้หาได้แน่นอนค่ะ
ใช่ หาได้แน่ๆเลยเรียกได้ว่าเทปนี้นี่ Exclusive มากๆเลยนะคะพี่ติ๊กเพราะว่าเป็นเทปแรกค่ะที่เราจะมานำเสนอสินค้าตัวใหม่จาก Pure Life นั่นเองค่ะ
นะคะเป็นเซตเครื่องสำอางที่อยู่ด้านหน้าขอบอกเลยค่ะว่า
ใช่
นางเลิศหลาย
นางเลิศมากค่ะ
เพราะว่าใส่เองค่ะใส่แล้วฟินมากๆเลยนะคะ
คือเพิ่งจะมาแนะนำนะคุณผู้ชมแต่ของเขาเนี่ยมีมานานมากๆแล้วนะพี่ติ๊กแต่เราเพิ่งจะมีเวลาแนะนำไงในเมื่อเราสวยจากภายในไปแล้วนะนี่ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะที่แบบซึมเข้าไปสู่ภายในจนสวยออกมาสู่ภายนอกเลยทีเดียว
ค่ะ แมนมันต้องมาคู่กันเด้บำรุง่จากภายในแล้วก็ต้อง
ใช ใช่ที่เรามีพวกดีท็อก ซินเดรียกาแฟโอ้โหก็คือมีสารประโยชน์แล้วแต่อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผู้หญิงเนี่ยต้องใช้จำเป็นทุกๆวันโดยเฉพาะคุณผู้ชายก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเนาะพี่ติ๊ก
แมนแมนนะคะ
และสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาแนะนำถึง6ตัวด้วยกันก็คือเรียกได้ว่า1เซต1เซตเบาๆก่อนแต่ยังมีสินค้าที่ยังไม่ได้แนะนำในวันนี้แต่วันนี้ก็6ชิ้นก่อนแต่ก่อนที่จะมาพูดถึงสินค้าทั้ง6ชิ้นนะคะเรามาทราบข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าแบบว่าคร่าวๆกันเลยดีกว่าว่ามันมีแบบมีบอกก่อนว่ามี
ค่ะ
mass มี standard มีพรีเมียมก็คือในตลาดทั่วไปก็จะแบ่งออกเป็น3กลุ่มด้วยกันนะคะ mass ก็จะเป็นกลุ่มตลาดทั่วไปค่ะที่ราคาไม่แพงก็คือทุกคนก็สามารถหาซื้อได้ก็ราคาประมาณ500บาทเท่านั้นเองส่วนที่ 2ต่อไปก็คือจะเป็น
โอ้เนาะ
standard ก็คือจะเป็นแบบระดับกลางนั่นเองเขาบอกว่าคุณภาพสินค้าที่ขึ้นมาระดับหนึ่งระดับกลางก็เกือบพันถึงพันกว่าบาทเท่านั้นเองและต่อไปก็คือแบบพรีเมียมก็คือระดับสูงนะคะก็เป็นส่วนผสมที่เป็นเกรด A แล้วก็
ค่ะ
ราวๆ 3,000 ถึง 4,000 บาทต่อชิ้น
โอ้ย ป้าสุสิได้ใส่ของดีแบบนั้นนะคะตายเห็นราคาแล้วเป็นล้ม
ปาด เป็นหลม
แม่
บาง ทีก็ราคาก็แบบว่า 50,000อะไรอย่างเงี้ยแบบกว่าจะสวยมาได้จริง ๆ นะมีกระปุกแบบ20,000มี
โอ้ยสั่นก็ให้หนังหนาปวกๆไปนะคะอย่าไปซื้อเถอะค่ะหา
จะบอก ใจเย็นๆใจเย็นๆวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมเราก็เลยมีสินค้าที่แบบคุณภาพดีแต่แบบคือเขาเรียกว่าสินค้าแบบโอเค
ค่ะ
แต่ว่าระดับเนี่ยพรีเมียมเลยนะ
โอ้
แล้วคือราคาแต่ราคาไม่ใช่พรีเมียม ราคาก็คือแบบไม่ได้สูงเหมือนพรีเมียมตามท้องตลาดทั่วไปอ่ะ
โคือว่าง่ายๆ
ราคาแบบสามารถจับต้องได้คุณภาพก็ดี
จะบอกว่านะคะ คุณภาพของเพิ่นนี่ดีเยี่ยมเลย แต่ว่าราคานะคะ ถึงแม้ว่าจะบ่ได้มีเงินทองอย่างมากมาย แต่ว่าอยากสวยอย่างเงาเฮานี่ก็สามารถซื้อได้
ใช่
นั่นเองค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นเกรด A ก็ได้เลยนะพี่ติ๊ก
โอ้นะคะ ต้องมารู้จักกันเลย เพราะว่ามีคุณผู้ชมทางบ้านค่ะโทรเข้ามาสอบถามกันเยอะแยะมากมายเลยว่า เห็นน้องติ๊กเห็นน้องนาค่ะเบ้าถึงนะคะเครื่องสำอางของเพียวไลนะคะ ก็อยากจะรู้จักว่ามีอีหยังแน่เป็นหยังคือผ้ากันหนาสวยหนาใสแท้
ถูก บางคนถามแบบใช้ครีมอะไรอ่ะใช้คือแบบบอกมาเดี๋ยวนี้นะไม่เชื่อหรอก <laughs> อะไรอย่างนี้เลยนะ
นะ
เออ บางคนแบบกินนู่นกินนี่เธอต้องใช้ครีมด้วยสิเพราะทุกคนก็ต้องใช้ครีมบำรุงผิวหน้าทุกวันอยู่แล้วนะว่าจะเช้าเย็นอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
อ่ะอันแรกเลยดีกว่าพี่ติ๊กมา
อ๋อโตแรกเลยนะโอ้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 
อะไรจะอะไรเอื้อมไม่ถึง
โตสั่นค่ะ ช่วงโตสั่นต้องขอโทษที่ค่ะช่วงโตสั่นนะคะคุณผู้ชม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นหุ่นที่กำลังนะฮัก
กำลังน่ารักกำลังน่ารัก
นี่เลยค่ะ เป็น cleansing ก็ว่าได้นะคะ
Cleansing Milky Lotion นั่นเอง
นะคะ เป็นสูตรมาจากเยอรมันขอบอกเลยว่าเป็นสูตรที่ดีมากๆเลยนะคะบอแมนแค่นะคะเช็ดหรือว่าทำความสะอาดเครื่องสำอางมลพิษมลภาวะเท่านั้น ยังสามารถที่จะแบบว่าบำรุงไปในโต เก็บความชุ่มชื้นไปในโตพร้อม รับรองค่ะต่อให้คุณเป็นคนแพ้ง่าย ผิวมันผิวแห้งก็สามารถที่จะใส่ได้บอแพ้อย่างแน่นอน
ถูกอ่ะคุณผู้ชมเรามาแนะนำแบบว่าต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะสำหรับแบบคืออยากจะแชร์แบบอันแรกอ่ะตัวแรกอ่ะ
ค่ะ
อันนี้เลยคุณผู้ชมเราจะขีดปากกาไปที่พี่ติ๊กสองเส้นด้วยกันอย่างนี้นะคะ
นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเขามาลองกันเลยว่าเพิ่นทำ
เพราะตัวนี้ชอบจริงๆ เออสามารถทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึกมาก ๆ เลยทีเดียวคุณผู้ชม อยากให้กล้องฉายไปที่พี่ติ๊กเต็ม ๆ เลยค่ะ Cleansing Milky Lotion
อุ๊ยหมดแล้วค่ะเบาๆเลิศอีหลี
มีความพิเศษบางเบานะคะ สูตรอ่อนโยนจริง ๆ สามารถใช้ได้กับผิวแม้แต่แพ้ง่ายก็ได้ เต็มเปี่ยมไปด้วยวิตามินซี วิตามินอ e, ก็คือ
นี่
ชำระล้างเครื่องสำอางของเราได้หมดจดเลยทีเดียวนะคะ หรือคุณผู้ชมลองเอาปากกาไปเขียนที่หน้านะ
นะคะหอม
หอมด้วยใช่เห็นป่ะ เราบอกแล้วว่าเราชอบ
แล้วเขาบอกเลยค่ะว่าเรียบเนียนแล้วก็นุ่มนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะเป็นสูตรจากเยอรมันค่ะถ้าไปซื้อของอื่นเขาบอกเลยว่าสูตรแบบนี้นะคะ
ใช่
2,000 กว่าบาทขึ้นแน่นอน
ถูกค่ะ
นี่เลย
โอเคค่ะ
สวยๆเบาๆนะคะ
อันนี้เบาๆแนะนำเบาๆ
อันนี้เป็นขั้นตอนแรกในการที่จะเช็ดเครื่องสำอางก่อนที่จะไปบำรุงในขั้นตอนต่อๆไปนั่นเองค่ะ
ถูกต้อง ต่อไปต่อไปนี่เลย
เอานี่ก่อนอันนี้
อันไหนอันนี้เหรอคะ
นั่นแหละ
อันนี้ก็ได้อ่ะ
อันนี้เลยค่ะ จริง ๆ แล้วมันมีคู่กันนะคะ อันนี้สำหรับคนแพ้ง่ายหรือว่าผิวแห้งนะคะ ต้องใส่เจลสำหรับคนที่ผิวนะคะ ธรรมดาผิวผสมผิวมันต้องใส่โฟม
ก็ใช้ตัวนี้ อันนี้จะเป็นแบบเนื้อเจลใสๆค่ะ คุณผู้ชมในสีเหลืองนี้ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อโฟมเป็นสีขาวนั่น นั่นเอง
นะคะขอบอกเลยว่าต้องให้คุณเป็นคนแพ้ง่าย
ก็ใช้ได้
ก็ใส่ได้นะคะ
ผิวมันผิวธรรมดา
เป็นคนผิวแห้งแห้งใส่ดีนะคะ เพราะว่าขอบอกเลยว่านอกจากทำความสะอาดได้ยังรำลึกแล้วค่ะเพิ่นยังบำรุงไปในโตและกักเก็บน้ำให้หน้าเขาชุ่มชื้นบ่แห้งนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชม
ขอบอกว่าใส่ยูประทับใจมากเลยนะคะ หลังจากที่เฮานะคะล้างหน้าด้วยเจลหรือโฟมนะคะทำความสะอาดแล้วเสร็จปุ๊บก็ต้องต่อด้วยนี่เลยค่ะคุณนัทคะนี่
ใช่ นี่ค่ะ จีบให้ค่ะโทนเนอร์ค่ะ
นะคะขอบอกเลยค่ะ แพ็กเกจเพิ่นก็สวยนะคะหนาใส่ข้างในแห่งคักนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรที่ไร้แอลกอฮอล์ค่ะ ผู้ใดที่แพ้แอลกอฮอล์บ่ต้องห่วงว่าจะใส่บ่ได้หรือว่าแพ้สำหรับตัวนี้ใส่ได้ค่ะบำรุง
ถูก ใช่ทำให้รูขุมขนกระชับด้วยนะตัวเนี้ยก็คือแค่เทใส่สำลีแล้วก็เช็ดนะคะเบาๆนะเช็ดขึ้นอย่างนี้ก็จะสามารถทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึก
เฮ็ดให้ใบหน้ากระชับพร้อมนะคะสำหรับคนที่ผิวหน้ามันนะคะ เพิ่นก็จะไปเฮ็ดให้ผิวหน้าเนี่ยมันน้อยลงนะคะ พร้อมกับปรับสภาพผิวนะคะ เตรียมกับการบำรุงในขั้นตอนต่อๆไป
ถูกก็คือถ้าเราไม่ได้ชำระล้างหน้าให้สะอาดก็คือขั้นตอนต่อไปมันก็จะไม่มีประสิทธิภาพที่เพียงพอนั่นเอง
นะคะ ตัวนี้ไปดึงพวกอหย่างก็
สิ่งสกปรกแบบว่าที่มันตกค้างอยู่ในแบบยังโฟมก็ยังไม่พอไงพี่ติ๊กเราต้องเสริมด้วยโทนเนอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ที่มันตกค้างอยู่ ค่ะนะคะ
ต่อไปก่อนที่จะหมดเบรกหนึ่งนะคะคุณผู้ชมนี่
ค่ะ
Absolute Eye นั่นเองค่ะ Eye Cream เรียกง่ายๆนะคะว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องบำรุงนะคืออยากจะให้แบบนัดเนี่ยแม่นัดเนี่ยซื้อให้ใช้ตั้งแต่อายุ15 แล้วตัวเนี้ย
ค่ะ
จริงๆ คือมันดีมาก
โอ้โห
คือตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่ามันกระชับดวงตาใต้ตาเราด้วย แล้วก็ทำให้แบบใต้ตาเราไม่หมองคล้ำด้วยสำหรับ
อ๋อ
Eye Cream ตัวนี้ที่ทุกคนเนี่ยต้องมีเลย
แม่แล้วค่ะ เขาบอกว่าเขาก็ใส่
ต่อไป day cream และ night cream พี่ติ๊กถือ day cream นะถือ night cream นั่นเองที่คืออยากจะคือเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องใช้
ค่ะ
day cream ก็ทาก่อนมันจะมีส่วนผสมนะคะของ SPF
ขอบอกเลยค่ะว่า day cream นะคะ นอกจากจะบำรุงเรายังปกป้องพร้อม เขาบอกว่ามีส่วนผสมของที่แบบว่าแบรนด์เขาเตอร์เขาใส่กันนะ
ถูก ถูก
ของเฮานะคะก็เติมลงไปเช่นเดียวกันผู้ใดได้ลองรับรองค่ะว่าติดใจอย่างแน่นอน ราคานะคะสามารถจับต้องได้ แต่ว่าคุณภาพเนี่ยขอบอกโอ้ยโหลดอีหลีใส่ยูที่เราได้คือใส่ยู
ถูก แล้วก็ night cream นะคะก็บำรุงผิวนะคะในระหว่างที่เรานอนหลับพักผ่อนนั่นเองตัวนี้ก็ตื่นขึ้นมานี่แบบคือไม่ได้หน้ามันแบบเยอะบางผลิตภัณฑ์นะคือทา
นะคะ
night cream ไปตื่นมาหน้าเยอะเหมือนแบบเอาน้ำมันไปทา
เข้าไปซ่อมแซมนะคะ ส่วนที่สึกหรอในระหว่างวันที่เขาไปพบมลพิษมลภาวะหรือว่านะคะมันสึกหรอไป
ใช่ ถูกก็จะต้องทำการดูแล
ก็จะเข้าไปบำรุงนั่นเองค่ะ นี่เป็นเซตสำหรับคุณผู้หญิงเลย
ใช่แล้วค่ะ ถูกเป็นเซตแบบย่อมๆนะพูดมาสักขนาดนี้แล้ว6ชิ้นแบบนี้อยากจะทราบราคาจริงๆพี่ติ๊กรู้ไหม
โหขอบอกเลยค่ะว่าราคาโหผู้ใดได้ยินราคานะคะขอบอกจะต้องตกใจว่ามันเป็นไปได้จังใดของคุณภาพแบบนี้แต่ว่าราคาเขาสามารถที่จะเป็นเจ้าของได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องคิดหลายเลย
ถูก ถูกต้องค่ะพี่ติ๊ก
นะคะ 6ชิ้นนี้นะคะมีโตนะคะ cleansing ด้านหน้าไปจับไปนะคะแขนสั่นค่ะนะคะ
ที่เราพูดกัน
cleansing มีนะคะโฟมหรือว่าเจลนะคะ เลือกตัวใดตัวหนึ่งเนาะ
ถูกโทนเนอร์
แล้วก็โทนเนอร์มี eye cream day cream night cream 6ตัวนี่จักบาทค่ะน้องนัทค่ะ
eye cream day cream ปกตินะคะ ราคาที่ 4,875 บาทค่ะ
โอ้ย
อันนี้คือไม่แพงแล้วนะ
บอแพง
แต่ถ้าคุณสมัครสมาชิกกับ เพียวไลฟ์ ค่ะ แค่ราคาเหลือเพียง 3,735 บาทเท่านั้นเอง
ปาด
ถูกมากมายอ่ะ
ดูเขาบอกเลยนะคะ ว่าถ้าคุณไปซื้อของคุณภาพแบบนี้ข้างนอกนะคะ
ได้แค่ 1ชิ้นอะจริง
เซตนี้ต้องบ่ต่ำกว่าเกือบ20,000แน่นอน
ถูก เพราะเขาเสียค่าโฆษณาโค production โฆษณานางแบบ
ถูก
โอ้โห เยอะแยะมากมาย
เยอะแม่แล้วค่ะ
แต่นี่เรา 6 ชิ้นแค่ 3,000 กว่าบาท คุณจะไม่ซื้อได้ยังไงคะคุณผู้ชม
นะคะลดไปตั้ง 1,140 บาท
ใช่ราคาสมาชิก
สมัครสมาชิกแค่
200 บาท
200 โอ้โหคุ้มค่าอีหลีค่ะ ผู้ใดอยากสวยนะคะ ด้วยของที่มีคุณภาพแบบนี้ แต่ว่าราคาสามารถจับต้องได้ฟ้าวโทรกันเข้ามาเลยค่ะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ ใกล้เขตใดก็โทรเข้ามาเขตนั้น หรือว่าจะโทรเข้ามาเบอร์หลักก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าช่วงนี้เขาไปพักกันก่อนนะคะ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เบรกหน้านะคะ เราก็จะมีคนที่มาหลงไหลนะคะ มาแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับเครื่องสำอางจากเพียวไลฟ์นะคะ คุณผู้ชมต้องรอติดตามชมกันค่ะ
ผมเป็นคนที่ทานกาแฟเป็นประจำทุกวัน มีความรู้สึกว่ากลิ่นหอมดีมาก รสชาติเป็นที่ประทับใจกว่ากาแฟยี่ห้ออื่น มิตรสหายเพื่อนฝูง หรือลูกน้องที่ทำงานก็จะใช้กาแฟเพียวรีคอป เป็นกาแฟสำหรับรับแขกตั้งแต่ นั้นเป็นต้นมา
ปกติน้องติ๊กเป็นคนที่ทานกาแฟอยู่แล้ว แต่ว่าที่ผ่านมาค่ะบ่เคยมีกาแฟตัวใดที่สามารถได้ใจน้องติ๊กไปนะคะพอมาเจอเพียวรีคอฟนะคะ ซึ่งเป็นกาแฟที่น้องติ๊กบอกเจ้าของได้เลยว่านี่แหละค่ะ เป็นกาแฟที่ตามหามานาน รสชาติก็ดี รสชาติอร่อยหอมนะคะ และที่สำคัญค่ะยังมีวิตามิน A วิตามิน B นะคะโอเมก้า 3 แล้วยังมีแคลเซียม ก็เลยบอกเจ้าของว่าจะบ่เปลี่ยนใจอีกต่อไปนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นกาแฟที่อยู่ในใจของน้องติ๊กค่ะ
สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ 086 045 8118 หรือ 086 045 8448
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลฟ์
ช่วงเพียวไลฟ์เลเวอร์
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่ทุกท่านรอคอยกันนะคะ นั่นก็คือช่วงเพียวไลเลิฟเวอร์นั่นเองค่ะ จะมารู้จักผู้ที่นะคะหลงใหลในเครื่องสำอางของเพียวไลนั่นเองค่ะ มือนี้เป็นผู้ใดนะจ๊ะน้องนาจ๊ะ
ค่ะ ขอต้อนรับนะคะ พี่อ้อยพรทิพย์
ค่ะ
ค่
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ
ก่อนอื่นต้องให้ขอแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนิดนึงค่ะ
อ๋อเรียกง่ายๆเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าชื่อเล่นชื่ออ้อย
ค่ะ
อายุหลายคนอาจจะ สงสัยว่าอายุเท่าไหร่กันแน่
<laughs> อายุเท่าไหร่ ค่ะ
หลักห้าแล้วค่ะ
หลักห้าแล้วเห
โอ้
ห้า
รอ
แต่เบื้องหน้ายังแบบตึงแบบ
เออ
โอ้ยขอบคุณ
ว่าอุ้ย
นึกว่า 40 นิดๆเองนะ
ขอบคุณชอบมาก
แมน
อืม
นะคะ
อืมเหรอคะแล้วตอนนี้ทำงานอะไรเอ่ย
เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
อ
โอ
ระดับืบริหารนะ
ม
้
คะ ก็ดูแลหลาย
นะคะ
ๆ อย่าง
ค่ะก็คืออันนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าระดับสูงแล้วเหมือนกันนะสำหรับพี่อ้อยคนนี้นะ
ค่ะ
อื
ค่ะ
ตำแหน่งเขาไม่ธรรมดานะคะคุณผู้
ม
ค่ะ
ชม
นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะอยู่ชั้นบนค่ะ
อยู่ชั้นบนเลยชั้นบนด้วยตำแหน่งบนด้วยนะคะคุณผู้ชม
สูง ค่ะ
ค่ะนะคะเดี๋ยวเขาเข้ามาเข้าเรื่องกันเลยว่านะคะก่อนหน้านี้ค่ะพี่อ้อยดูแลนะคะผิวหน้าจังใดกันแน่ค่ะ
อ่า โอ้อายุขนาดนี้แล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่แต่งหน้าประจำ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้างั้นก็ต้องดูแลผิวหน้าตัวเองให้ดูดี
ค่ะ
ไม่งั้นเวลาทาหน้าแต่งหน้าออกไปโอ้ไม่สวย
อืม
ใช
ทนไม่ได้เราเป็นผู้หญิงเราต้องรักษาความสวยของตัวเอง
่ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้น
อืม
อะไรที่ดีใช้หมด
อื
แล้วก็คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรทดลองมาหลายๆ
ม
ทดลองค่ะใช่
แบรนด์แล้วหรือยังคะ
ทดลองไม่ว่าจะเคาน์เตอร์ไหนบอกดี ไม่ว่าจะดูโฆษณาไหนบอกดี
อืม อืม
ขอลองกับตัวเอง เพราะเป็นคนที่หน้าเนี่ย
ค่ะ
ผิวมีทั้งผสมมีทั้งบางทีก็แพ้
บางทีก็แห้งบางทีก็มันด้วยหรือเปล่าคะพี่อ้อย
ใช่บอกว่าบางทีก็ หน้าออกมาแล้วโอ้โหขึ้น
ใช่
ผื่นตายละทนไม่ได้
แพ้ด้วยเนาะบางทีแบบบางคนก็แต่งหน้าไม่ติดด้วยนะบางคนก็เป็น
ใช่ ใช่ใช่
แต่ยังไงคะถึงมาหลงไหลผลิตภัณฑ์เพียวไลฟ์คะกับเครื่องสำอางเซตนี้คะพี่อ้อย
ต้องบอกว่า มีหลาย ๆ คนแนะนำ
อืม
นะคะ แล้วพี่ก็ประเภทชอบลองอะไรดี
โอ้โ
ค่ะ
ต้องขอลองก่อน
ห
ต้องขอลองด้วยตัวเองก่อน
ถ้าไม่ดีจริงไม่ใช้
ไม่ใช้
อืม
แล้วก็ไม่กล้าบอกใครด้วย
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ก็เอาเลย
อืม
พอเขาบอกว่าตัวนี้ดี
อืม
ค่ะ
คุณภาพดี นะคะ ขอลองกับหน้าตัวเอง
ค่ะ
ก็
อ๋อ
ทั้งชุดเลย เขาบอกทั้งชุด พี่ลองทั้งชุด
เอาเลยทั้งเซตนี้เลยไม่ใช่แค่ 6ตัวนะทั้งเซต
ทั้งเซต
ทั้ง
นี้เลย
ใช่
เซตนี่
ใช่ไหมคะ
ทั้งเซต
เลย
พี่อ้อยโอ้โ
เลย
โอ้โห
หใช้ทุกตัวแล้ว
แม้เวลาใช้เราต้องพิสูจน์ถ้าดีแล้วราคาขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยมันน่าสนใจน่าสนใจ
ค่ะ น่าสนใจ อืม
อืมนะคะ
เพราะว่าพี่เนี่ยใช้มาขนาด 3-4 พันต่อชิ้น
อืม
เคยมาแล้ว
ใช
นะ
่
นะแต่ถ้าทางเนี้ยโอ้โหทั้งชุดนะ
อื
นะคะ
น่าสนใจ
ม
เพราะนั้นพี่ก็เลยใช้ทุกตัว และตัวที่ประทับใจ
ตัวไหนคะพี่อ้อย
ต้องบอกเลยว่าพี่ชอบตัวที่ แห
อัน
นี่นี่นี่
มหาอยู่นานตัว
นี้
cleansing
cleansing ชอบตัวเดียวกับนัดเลย
เพราะว่าพี่เป็นคนที่แต่งหน้า ฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ต้องล้างเครื่องสำอางให้สะอาด ไม่งั้นมันก็จะ ไปอุดตันทำให้สิวขึ้นนะคะ
ค่ะ
มีริ้วรอยอย่างนี้ทนไม่ได้
อืม
อ๋อ
พอเช็ดนะประทับใจ หลังจากเช็ดทำไมมันสะอาดจังเลย
<laughs>
เอ้ยไม่เคยเจอแบบนี้
เหรอคะแถมกลิ่นยังหอมด้วยเนาะ
พอ ใช่ใช่แล้วคือเราจะสัมผัสหน้าเราได้เลยว่าหน้าเราชุ่มชื้น แล้วก็สะอาดกลิ่นสะอาดมันแบบนุ่มเฮ้ย
อืม
มันตึงเหมือนมันได้นวดหน้าไปในตัวด้วยนะเวลาเราแบบ
นุ่มต้องจับใช่ ใช่
อืม
ชำระล้างแบบเราจะได้นวดนวดไปเรื่อยๆถ้ามีเวลาก็นวดเยอะได้เนาะพี่อ้อย
ค่ะ ถูกต้อง
ค่ะ
เนาะ
แล้วมาใช้ตัวเจล
เซลล์
โฟมล้างหน้า
เพราะว่าพี่เป็นคน
นี่เลย
แบบเจลนี่เอง
ที่ว่า คือแต่ก่อนเนี่ยไปใช้พวกสบู่ไม่ว่าเขาบอกสบู่โสมสบู่อะไรดีอย่างเงี้ยเอาไปล้างหน้าแล้วมันแห้งแห้งมาก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นไงคะ
มาใช้ตัวนี้ โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย หน้าเราทำไมมันนุ่มเนียนอย่างนี้วิดีมากเลยแล้วก็เอาให้สามีใช้ต่อด้วย
ค่ะ อ๋
โอ
บอ้ก
ยใช่ดีบอก
อบอกต่อ
คุณใช้
ต่อเลย
ไม่
จริง
นะคะ
ได้ ต้องบำรุงไง
ๆค่ะ
ค่ะ
เขาต้องหล่อด้วยเราก็สวยด้วยจะได้อยู่คู่กัน
ใช่ อ่ะตัวไหนมีอีกไหมคะที่พี่อ้อยประทับ
นะคะ
ก็มาพี่เป็นคนที่แต่งหน้าก็ต้องใช้โทนเนอร์
ใจ
โทนเนอร์เลยตัวนี้เลย
ที่เราบอกนั่นเองที่ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นั่นเอง
ใช่ ก็ตอนรูขุมขนใหญ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทาแล้วหน้าเราหลังจากนั้นสะอาดแล้วตัวนี้ยิ่งดึง
ใช่
ให้สะอาดขึ้นแล้วก็ชับรูขุมขน
กระชับใช่ไหมมันจะเต่งเลยนะเคยใช้เหมือนกันแบบมันจะดึงอ่ะมันจะดึงได้เลยอ่ะ
แล้วมันไม่แห้งอ่ะเพราะมัน
ใช
ค่ะ
ไม่มีแอลกอฮอล์
่ ใช่บางคนใช้แล้วแพ้ด้วยนะแบบบางคนเนี่ยนัดเคยใช้เหมือนกันโทนเนอร์แบบแอลกอฮอล์แรงเหม็นแล้วก็แสบหน้าด้วยแต่ตัวนี้นี่ไม่
ใช่ ใช่ ใช่
อืม
แสบเลยกลิ่นหอมด้วย
ใช่ จากนั้นก็บำรุงค่ะถ้าตอนเช้าพี่ก็จะ
อืม
ตัว day
เ
นะคะ
อ่ะ
ด
day ก่อน
ใช่ตัวเ
เ
day
ด
ด
เพราะ
นี่ตัวเด
มันต้องมี
อ่ะเปิดให้พี่อ้อยพิสูจน์
เปิดแน่แพ็กเกจกัดสวยนะคะ
ให้คุณผู้ชมได้รู้ดีกว่านี่เขาแพ็กเกจเขาไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมนี่คือเปิดออกมาแล้วก็ถึงจะเจอเนื้อครีมใช
อะคริลิกนะคะขอบอกสวยงามเป็น
แล้วที่ใช้
่
แก้ว
ที่ชอบนะคะมันไม่เหนียวเหนอะหนะ
ใช่อ่ะ
คือมันซึมซับ
เนี่ย
เร็วหอมด้วยนะคะหอมหอมมาก
ใช่หอมมากคุณผู้ชมคือซึมซับได้เร็วมากเนื้อ
คือ กลิ่นธรรมชาติแล้วเราจะไม่มีความรู้สึกว่ายิบยับนั่นไม่มี
ถูกเนื้อมันละเอียดมากนะพี่อ้อยพี่อ้อยถึง
ถูก
ค่ะนะคะเซต
ติดใจตัวนี้สำหรับเดย์
นะคะ
นี้เลย
ครีม
พอ day cream แล้วเราก็จะใช้
eye cream
เริ่มแต่งหน้ามีใช้ eye cream ไม่จะได้กาเกอบินออกไปจากเรา
ค่ะ
<laughs>
นะคะไม่มาเจอหน้าเรา
ชะลอริ้วรอยนั่นเอง
ค่ะ
ถ
คุณผู้ชูมแพ็กเกจก็สวยงามแบบเดิมเลย
กค่ะ อันนี้ทั้ง ทุกเวลาเพราะว่าไม่งั้น
นี่เวลาเราแตะใช่เราต้องใช้นิ้วนางไม่ก็นิ้วก้อยเท่านั้นนะคุณผู้ชมที่จะมาแบบทาใต้ตาของเรา
ค่ะ ค่อยๆวน
ค่อยๆวน
อ๋อนี่เองค่ะเป็นเคล็ดลับที่
ค่ะวน
บางเบามาก
เฮ็ดให้นะคะ
ใช่
คุณพี่อ้อยเนี่ยคือว่าแบบเต็งตึงแบบนี้อายุ
แล้วซึมซับ
จริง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 
50 กว่าแล้วแต่ว่าขอบอกเลยว่าผิวพรรณนี่เหมือน 40
มี หลายคนบอกค่ะเหลือแค่40เอง
โอ้ย 40
จริงค่ะก็นัทยังคิดว่า40
โอ
เนาะ
เลย
้ขอบคุณค่ะแล้ว
นะคะ
เออ
ก็พอกลางคืน
ค่ะ
หลังจากล้างอะไรเสร็จล้างหน้านะคะเราก็เปลี่ยนจาก day ไปเป็น night ตอนกลางคืนนะหลังจากเราทำความสะอาดหน้าเราเสร็จแล้วบำรุงกลางคืนเพราะตอนกลางคืนตอนที่เรานอนเนี่ยก็สำคัญ
นะ ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับ
อื
ถูก
ตอนกลางคืนนั่นเอง
ไม่งั้นตื่นขึ้นมาหน้าโหตายฉันบำรุงไปเจอมลภาวะอะไร
ม
ใช
อะไรถ้าไม่ได้บำรุงเนี่ยไม่ได้เลย
่ ถูกต้องก็เรียกได้ว่าประทับใจเกือบจะทุกตัวเลยนะ
ค่ะ
แต่มีอีกตัวหนึ่งลืมไปตัวหนึ่งตัวนี้ชอบมากนะคะนี่
สำหรับเพียวไลฟ์อ่ะมีอีกตัวหนึ่งอีก อันนี้ยังไม่ได้โปรโมทนะอันนี้แต่
อ๋อ
กันแดด
แบบใกล้แล้วอันนี้กันแดดค่ะ
ตอนกลางวัน มันเนื้อมันคือไม่
Silky Sun Cream
เหนอะหนะแล้วเวลาเราแต่งหน้าตอนเราจะลงแป้งลงอะไรมันไม่เป็นคราบ
ใช่
อันนี้ยอดมากๆเลยชอบมากเลยค่ะ
นะคะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้นะคะพี่อ้อยของเขานะคะผิวพรรณดูอ่อนไว้นะคะ
ค่ะ โอ้อยากจะ ใช่
ถูก
ลงเป็น10กว่าปีเลยก็ว่าได้นะคะ
ถูกไม่ได้มีสิวอะไรอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
เรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์เขา
ประทับใจ
ดีจริงๆมาแชร์ค่วามประทับใจกับสินค้าเพียวไลฟ์เครื่องสำอางหลายๆตัวให้คุณผู้ชมได้รับรู้
ใช
ค่ะนะ
กันเนาะ
ใช่ค่ะ
คะ
ช่วงหน้าก็ยังอยู่กับพี่อ้อยอยู่นะกับเพียวไลฟ์พารวยเนี่ยคุณผู้ชม
ยินดีค่ะ
ค่ะ
ต้องพบกันในช่วงหน้าค่ะ
ที่จะมีประจำเดือนนะคะดิฉันจะปวดหลังมากล้าวไปจนถึงบั้นเอวนะคะ ครั้งแรกที่รับประทานเพียงแค่1แผงเท่านั้น รอบเดือนจะย่นระยะเวลาเป็น10กว่าวัน จะเหลือแค่เพียง5วันนะคะจะไม่มีกระปิบกระปอยเลยนะคะ อกที่เคยหย่อนคล้อยก็จะกระชับเต่งตึงขึ้น
ค่อนข้างมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบฮอร์โมน จะมีสิวขึ้น ก็จะไปคลินิกก็หมดเป็นหมื่นผิวมันตอนดีตอนทำพอฮอร์โมนเราแย่ก็จะเป็นมาอีก ที่ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ซินเดียรู้สึกว่าร่างกายสดชื่นขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกตัวเบา ผิวสิวเนี่ยก็เหมือนจะลดลงเยอะ จะเห็นผลชัดๆก็ประมาณ 2 อาทิตย์อะค่ะ เพราะว่าจมูกถั่วเหลืองของซินเดีย มันให้ปริมาณฮอร์โมนผู้หญิงถึง 20 เท่า ซึ่งมากกว่าผลิตภัณฑ์ท้องตลาดทั่วไป มันทำให้ใบหม่อนรู้สึกว่าระบบร่างกายภายในของใบหม่อนเปลี่ยนไปจริงๆค่ะ
เพียวไลฟ์ซินเดรีย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพของคุณผู้หญิง สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ 0860458118 หรือ 0860458448
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลฟ์
ช่วงเพียวไลฟ์พารวย
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเราก็ยังอยู่กับพี่อ้อยอยู่เช่นเคยนะคะ ในช่วงค่ะพี่อ้อยพารวยนั่นเองค่ะ เป็นช่วงที่เขาจะมาสร้างค่ะธุรกิจรายได้เสริมนะคะ เพียงแค่เปลี่ยนชื่อใส่สินค้า แล้วบอกต่อแค่นี้ค่ะเขาก็สามารถที่จะมีรายได้เสริมหรือว่าร่ำรวยได้นั่นเองค่ะเดี๋ยวเขามาพูดคุยกับพี่อ้อยในส่วน
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ของการเป็นธุรกิจกันนะคะ คุณนัทค่ะ
ใช่ แต่ก่อนหน้านี้นะคะทราบมาว่าพี่อ้อยเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจสมัครสมาชิกนะ คือพี่อ้อยเนี่ยเขาซื้อก่อน
ค่ะ
คือแบบยอมซื้อสินค้าในราคาที่ราคาเต็มที่ยังไม่ได้ลดอ่ะ
ถูก
ค่ะ
ทำไมพี่อ้อยถึงทำแบบนั้นอ่ะพี่อ้อย
ก็
ไม่ยอมสมัครสมาชิกจนกว่าจะได้ใช้สินค้า
ถูกคือการที่เราจะไปหาสมาชิกไปแนะนำใครเนี่ยเราต้องใช้กับตัวเองก่อน
อืม
ขอลองก่อน
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เสียหน้าเราด้วย
อ้าวเขาก็
เราไปถ้ามีอะไรดีๆเนี่ยเราจะต้องอยากจะไปบอกคนนั้นคนนี้
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นลองก่อน
ลองก่อน
พอลอง คราวนี้สมัครละสมัครืสมาชิกได้ละจะได้บอกให้คนอื่น
อ ม ใช่ก็คือใช้ให้มั่นใจกับตัวเราเองก่อ่นถึงจะกล้าสมัครสมาชิกแล้วก็ถึงบอกต่อคนอื่นได้
ใช ใช่ถูกต้องค่ะเพ ราะต้องบอกว่าธุรกิจในลักษณะของ MLM อย่างเงี้ยนะคะพี่เคยทำมาแล้ว
ค่ะ อ๋อ เคยทำมาแล้วด้วย
ฉะนั้นพี่ เคยรู้ว่าธุรกิจแบบเนี้ยมันเป็นยังไงดำเนินไปยังไง
อื
บางธุรกิจเนี่ยมันยากมาก
ม ค่ะ
ยากที่จะเราจะรักษาจะไปแนะนำพอเราไปแนะนำคนนั้นอ้าวเขาก็ทำ
ยอด ยอดอืม ค่ะ
แล้วเขาก็ ยากกว่าจะขึ้นอ่ะ
ใช่แล้วบางคนนี่แบบว่าไม่กล้าที่จะทำต่อเลยนะ
อืม
ถูก
คือเหมือนกับว่าโดนบังคับ
แมน
โดนแบบว่า
กดดัน
โดน
กดดันเนาะพี่อ้อยก็มันเครียดแล้วก็ทำให้เราไม่อยากทำบางคนไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อีกต่างหากแล้วจะไปบอกต่อเขาได้ยังไง
แล้วเครียดต้องบอกเครียด ถูก ถูกค่ะ
อ่า
นี่แหละค่ะเราพอไม่เฮ็ดนะคะ ธุรกิจรวมกับเพียวไลแล้วค่ะ คิดว่าเพียวไลนี่มีความโดดเด่นกว่านะคะ MLM ของบริษัทอื่นจังใดค่ะ
ต้องบอกเลยว่าที่นี่น่ะอยู่กันเหมือนครอบครัว
ค่ะ
อืมค่ะ
นะคะ เราใช้ดีบอกต่อ
ค่ะ
บอกต่อแล้วถ้าเข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ยค่าสมาชิกก็ถูกถูก
อืมใช่
คือคุ้มมากเลย
ถูกต้อง
นอกจากนั้นนะมีรายได้
ค่ะ
อืม
นะคะมีรายได้เพียงพี่เนี่ยหารายได้เสริมให้ตัวเอง เราอยู่อย่างเงี้ยเราบอกต่อเขาใช้ดี
อ๋อ
เขาก็ อยากจะมาทำเรา
อยากจะมาทำด้วยกัน
ก็เหมือนกับส่งเสริม
ทำสิแนะนำ
ทำสิมีเป็นสมาชิกนะซื้อของได้ถูกนะของมีคุณภาพแล้วยังได้รายได้
นู่นนี่นั่นนะ เออ ค่ะ ใช่ก็เรียกได้ว่าซื้อสินค้าในราคาสมาชิกก็คือลด
อืม
ใช
แล้วแล้วก็คือ่ใช้จริงด้วยเลยไปบอกต่อบางคนก็ถามพีู่อ้อยมาด้วยว่าใช้อะไรหน้าดีจังหน้าอ่อนนู่นนี่นั่น
ถ ก อุ้ยเขามาทักเลยว่าหน้า
อ่ะ
ค่ะ
ไปทำอะไรมา
ค่ะ
บอกไม่ได้ทำใช้ของดี
ฉีดนู่นฉีดนี่หรือเปล่าบางคนเนาะไม่ได้ทำ
ไม่เราใช้ของดีเขาก็บอกว่างั้นฝากซื้อบอกถ้างั้นฝากซื้อได้
เอ อ อ่ะผักซื้อได้
แต่ พอใช้ติดใจนะ
ก็ต้องซื้ออีก
มาซื้อ มาซื้อเป็นสมาชิกเอารายได้เข้าตัวเองไปเถอะ
มันดีจริงๆ ใช
เราไม่อยากจะ
่
อืม
มานั่นมานั่งกดดัน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
คุณอยากใช้แล้วคุณสามารถไปบอกคนอื่นได้อีก
อืม ใช้ของดีมีรายได้
อืม
ใช่
รวยด้วยคุณผู้ชม
ถูกต้องแล้วไม่มีมานั่งกฎระเบียบต้องมาบีบคั้น
ค่ะ
ใช
เรา
่
ว่าต้องทำเท่านี้เท่านี้นะ
ถูก
ไม่ต้อง
แผนการตลาดเขาก็ง่าย
ไม่ต้องเลย
ใช่เขามี
มากๆคือเจ้าของบริษัทคิดเยอะมากๆสำหรับแผนการตลาด
สื่อ ถูกง่ายค่ะง่ายแล้วก็มีสื่อ
อ่ะแถมยังมีสื่อด้วย
เหมือนอย่างพี่มาเนี่ย
อ่ะ
พี่มาออกรายการพี่
ถูกก็สามารถโทรเข้ามาหาพี่อ้อยได้
ถูกมาหา
ประชาสัมพันธ์ตัวเองได้เลย
มาปรึกษาได้ นะคะ มีสื่อ
ตลาดวิเคราะห์
โฆษณา
นะคะ
ถูก
ใช่
หนังสือพิมพ์ตลาด
นะคะ
หนังสือพิมพ์
วิเคราะห์
หนังสือพิมพ์มีโทรทัศน์ให้
ใช่ถึง3ช่องด้วยกันนะพี่ติ๊ก
ถูกต้อง
นะคะทั้ง INTV TVD Home Channel นะคะออกทั้ง 3 ช่องเลยนะคะเมื่อทุกคนนะคะหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านได้เบิ่งก็สามารถที่จะโทรเข้ามานะคะสอบถามพี่อ้อยได้นะคะว่าต้องเฮ็ดจังใดแน่อยากจะเป็นลูกทีมพี่อ้อยจะเฮ็ดจังใดบอกเบอร์กันเลยค่ะพี่อ้อยค่ะ
ถูก ใช่ อ่า
จดเลยนะคะ
จดเลยค่ะ
081-172-2498 ย้ำค่ะ 081-172-2498 ปรึกษาได้ค่ะไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ยินดีให้คำแนะนำกับทุกๆคน
โหยรับรองว่าสายงานพี่อ้อยนะจะต้องเป็นสายงานที่แบบ
ค่ะ
มั่นคงเข้มแข็งมากเลยนะอยู่กับแบบ
ถ้าได้เข้ามาสัมผัส
ผู้ตำแหน่งสูงๆแบบนี้นะคุณผู้ชม
ใช่
นะคะ
เราเหมือน เรามีสินค้าดีๆอะไรเนี่ยเราก็อยากบอกต่อ
อื
นะคะ
ม
นะคะ
สำหรับคนที่เพิ่นนั่งอยู่ค่ะพี่อ้อยค่ะกำลังที่อยากจะเริ่มธุรกิจนะคะแต่ว่ากำลังเบิ่งอยู่ว่าจะเฮ็ดกับอีหยังดี
อืม ไม่กล้าบางคนบอกว่าทุนน้อยไม่กล้าเข้ามา
แม่ นะคะจะมีวิธีการแนะนำเพิ่นจังใดแน่ค่ะพี่อ้อยค่ะ
อ๋อต้องบอกเลยนะคะมาเป็นสมาชิกกับเพียวไลฟ์นะคะค่าสมาชิก 200 เองนะคะซื้อสินค้าได้ส่วนลดอีก
อืม ค่ะ
20-25%
ค่ะ
นะคะ พอซื้อสินค้าเราก็จะมีแต้มสะสมไปเรื่อยๆไม่บังคับนะคะ
ค่ะ ใช่
และถ้าเราหาคนที่มาคือพอเราใช้เราแนะนำหาสมาชิกเข้ามา
อืม
เป็นสมาชิกของเราแนะนำไปเรื่อยๆ
โทษทีค่ะ
นะคะเราก็จะมีสายงานไป
อืม ใช
ไม่แล้วไม่บี่บบังคับเรานะคะว่าเดือนนี้ต้องทำเท่านี้เดือนนี้ต้องทำเท่านี้แล้วแต่ของแต่ละท่านเลย
ถูก ใช่
ถ้าใครมีข้อสงสัยโทรมาได้เลยค่ะเบอร์พี่อ้อยยินดี
ถูกต้องค่ะ นี่อย่างที่พี่อ้อยบอกไปนะ
อืม
สมัครสมาชิกแค่
อ่า
200 บาท ก็จะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้านะคะ โรงงานผลิตหรือว่ามาตรฐานอย.ต่างๆนะคะสำนักงานสัญลักษณ์ต่างๆ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จากเพียวไลฟ์นะพี่
ใช่ใช่ใช่
ค่ะนะคะโอ้ยรู้ล้าดูดีมีข้อมูลเพียบพร้อม
ถูกต้อง
อืม
เลยครบถ้วนเลยนะคะพี่อ้อยคะ
นี่เนี่ยอย่างที่พี่อ้อยบอกไปว่าคือเขาจะมีคือถ้าซื้อสินค้าแล้วก็จะมีคะแนนเขาก็จะบอกคะแนนข้างล่างเลยว่าได้คะแนน
ค่ะ
แล้วก็สะสม
เท่าไหร่ในสินค้าตัวนี้ก็จะสะสมไปเรื่อยๆคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะนะคะเทงค่ะสูตรเซตนี่นะคะเซตที่เขาบอกมา6โตค่ะ
คุ้มมากๆ ที่ 6 ตัว
นะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมต้องแบบอยากรู้ราคาเพิ่มเติม
เออ
นะคะมีทั้ง
เนาะ
cleansing มีทั้งโฟมล้างหน้าหรือว่าเจลก็ได้ผู้ใดผิว
อืม
อืม
แห้งผิวธรรมดายังก็ว่ากันไปนะคะก็เลือกเอาเหมาะสมกับผิวนะคะโทนเนอร์นะคะมี
ใช่
day cream night cream eye cream 6โตนี่ค่ะเขาบอกว่าราคาเขาได้ยินเราตกใจอย่างแน่นอนเอาอยู่ใส่ระบันนี้ใบราคานะคะ
ถูกต้อง อยู่ที่ 4,875 บาท เดี๋ยวช่วยบอกให้
ค่ะ
อ่า
4,875 บาทก็คือถูกแล้วนะคุณผู้ชม
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าคุณผู้ชมสมัครสมาชิกเพียง 200 บาทก็คือเหลือแค่ 3,735 บาทเท่านั้นเอง
คุ้มคุ้มมากคุ้มมากต้องบอกคุ้มมากมากค่ะ
คุ้มมากๆพันกว่าบาท
ลดไป1,000 กว่าบาทค่าสมัคร200 บาท
แล้วได้ 6 ชิ้น
ค่ะ
และไม่ได้มีแค่นี้นะคะ
6 ชิ้น ใช่ไม่ได้มีแค่นี้
เรายังมีอีกหลากหลายสินค้า
เยอะโอ้ยังมีหลากหลายแต่เดี๋ยวช่วง
ค่ะ
อืม
หน้าๆจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จัก
ใช
นะ
่
กันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วเนอะยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณอ้อยมากๆเลยนะคะ พี่อ้อยพรทิพย์นะคะขอบคุณค่
ค่ะค่ะค่
มื้อนี้สนุก
ะ
ะ
สนานและยังได้ความรู้อีกเยอะแยะ
ถูกต้อง
ยินดีค่ะไว้
มากมายค่ะ
มาออกอีกนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะเชิญมาใหม่นะคะ
ชอบค่ะ
ค่ะนะคะจังใดมื้อนี้เบิดเวลาแล้วเนาะนะคะเฮาทั้ง3คนต้องขอตัวลาไปก่อนจังใดอย่าลืมติดตามพวกเฮาทุกวันเลยนะคะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ